หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะคะว่าเวลาแม่เนี่ยหายใจเอาฝุ่นหรือควันพิษเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในร่างกายของแม่แค่คนเดียว แต่มันสามารถส่งผ่านไปถึงลูกที่อยู่ในท้องได้ ต่อให้เราไม่รู้สึกอะไร แต่ร่างกายเขาเล็กมากและบอบบางมากกำลังรับ PM 2.5 ฝุ่น และมลพิษทางอากาศเข้าไปในปอดจริงๆค่ะ PM 2.5 เล็กกว่าเส้นผมถึง 20 เท่า เล็กจนทะลุปอดแม่ได้ แล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดได้แบบที่ร่างกายป้องกันไม่อยู่ แต่มีงานวิจัยชัดเจนมากว่าฝุ่นเล็กๆเหล่านี้ผ่านรกเข้าไปสู่ร่างกายของเด็กได้จริง บทวิจัยพบมลพิษในรกของทารกในครรภ์ตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยค่ะ แปลว่าสิ่งที่แม่หายใจเข้าไป มันเข้าไปถึงลูกในท้องเร็วกว่าที่เราคิดอีกนะคะ จริงๆแล้วอันตรายเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัวฝุ่น PM 2.5 นะคะ แต่คือพวกสารพิษสารเคมีต่างๆ ที่มันนำพาเข้าสู่ร่างกาย เพราะ PM 2.5 ทำตัวเหมือนรถขนส่งสารพิษจิ๋ว เวลาที่แม่หายใจเอาอะไรเข้าไป มันจะพาเข้าไปถึงตัวลูกในท้องด้วย เช่น โลหะหนัก ตะกั่ว สารหนู แคดเมียม มีผลต่อการพัฒนาสมองโดยตรง 2. สารก่อมะเร็ง จากควันรถ ควันไฟ สารพวกนี้ผ่านรกง่ายขึ้นมาก เมื่อเกาะกับ PM 2.5 3. เขม่าวควัน หรือ Black Carbon งานวิจัยค้นพบเขม่าวสีดำอยู่ในรกของแม่ที่ตั้งครรภ์ และที่น่าตกใจที่สุดคือ พบสารพิษในเลือดของทารกแรกเกิดด้วย อันนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนมากค่ะว่า สิ่งที่แม่หายใจเข้าไป มันไม่ได้หยุดอยู่ที่แม่เลย แต่มันเดินทางไปถึงลูกในท้องแบบเต็มๆ 4. เชื้อราและแบคทีเรียทำให้เสี่ยงภูมิแพ้ หอบ การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ และทั้งหมดนี้เด็กน้อยในท้องคุณแม่ยังไม่มีระบบป้องกันตัวเองได้เลยค่ะ เพราะร่างกายเขายังเล็กเกินกว่าจะรับมือเองได้ งานวิจัยหลายประเทศรวมถึงในไฟล์อ้างอิงของตัวพี่เองด้วย ชี้ชัดว่ามลพิษเกี่ยวข้องกับการคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักแรกเกิดต่ำ พัฒนาการทางสมองและปอดช้ากว่าปกติ ภูมิแพ้ และปัญหาระบบทางเดินหายใจตั้งแต่แรกเกิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าคุณแม่ทำอะไรผิดนะคะ แต่มลพิษในอากาศมันมีขนาดเล็กมากกว่าที่เราจะมองเห็นได้ จริงๆ แล้วไม่เสมอไปนะคะ ฝุ่นภายนอกสามารถเล็ดลอดเข้าในบ้านได้ง่ายมาก โดยเฉพาะช่วงค่าฝุ่นสูง ในบทวิจัยก็มีข้อมูลระบุชัดเลยค่ะว่า ฝุ่นไม่ได้อยู่แค่ข้างนอก แต่มันแทรกอยู่ในอากาศที่เราหายใจ ถึงแม้จะเป็นในบ้านก็ตาม และบางทีในบ้านอาจจะแย่กว่านอกบ้าน 2-3 เท่าเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณแม่ต้องเช็ค AQI ก่อนออกจากบ้านค่ะ ถ้าค่า AQI วันนั้นเป็นสีส้ม สีแดง ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงการออกนอกบ้านหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ หน้ากากที่ป้องกันได้ต้องเป็นหน้ากาก N95 เท่านั้นนะคะ ผ้าปิดปากทั่วไปไม่สามารถกัน PM 2.5 ได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการเปิดประตูหน้าต่างในช่วงที่ค่า PM 2.5 สูง ช่วงเช้าและช่วงเย็นคือช่วงที่ฝุ่นสะสมปริมาณมากที่สุด และที่สำคัญอย่าลืมที่จะสร้าง safe zone อากาศสะอาดภายในบ้าน เพราะสิ่งเล็กๆที่แม่ทำได้ คือดูแลอากาศรอบตัวแม่ให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ทั้งคุณแม่และคุณลูกจะใช้เวลาใน safe zone นี้นานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนนอนหลับ ซึ่งเป็นเวลาที่สร้างพัฒนาการ และเสริมสร้างสมองที่สำคัญที่สุดค่ะ สิ่งสำคัญที่อยากให้คุณแม่ท้องตระหนักไว้เลยนะคะว่ามลพิษถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็น แต่มันเข้าสู่ร่างกายเรา และส่งผลกับลูกในท้องของเราอยู่ทุกวินาที และแม่คือคนแรกที่จะปกป้องเขาจากทุกความเสี่ยงที่เขายังรับมือเองไม่ได้ ในวันนี้ถึงเราจะควบคุมคุณภาพอากาศทั้งเมืองไม่ได้ แต่เราควบคุมอากาศที่ลูกหายใจได้ค่ะ